เมื่อพูดถึงของวิเศษในโลกของการ์ตูนที่ให้พรกับผู้ขอได้แบบสุดโกง เพื่อนๆทุกคนจะนึกถึงอะไรกันครับ สำหรับผมก็คือลูกแก้ว dragonball ผมก็คิดว่าเพื่อนๆหลายคนก็น่าจะรู้จักกับของวิเศษสุดโกงที่สามารถชุบชีวิตคนตายแบบหมู่ไปจนถึงการเสกให้คนเป็นอมตะ แถมยังขอพรได้อีกเรื่อยๆ นับเป็นของสุดโกงที่เป็นที่มาของเรื่อง dragonball ต้นเหตุของการต่อสู้แย่งชิง กับทุกครั้งที่มีการต่อสู้ก็จะมีลูกแก้วมังกรทั้ง 7 ลูกนี้มาเกี่ยวข้องด้วยเสมอ ไม่ทางตรงก็ทางอ้อม และถ้าคุณเป็นแฟนการ์ตูนเรื่องนี้ ก็ต้องทราบแน่ๆว่าลูกแก้วมังกรในซีรีส์นั้นมีมากกว่า 1 ชุดที่เราเห็นแน่นอน แต่จริงๆแล้วลูกแก้วนั้นมันมีกี่ชุด และใครเป็นคนสร้าง และลูกแก้วมังกรที่แท้จริงนั้นอยู่ที่ไหน และในคลิปนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาไขปริศนา dragonball ใครเป็นคนสร้างลูกแก้ว และลูกแก้วทั้งหมดมีกี่ชุด แล้วก็ทำไมต้องรอ 1 ปีถึงจะขอพรได้นะครับ บอกเลยว่าถ้าเพื่อนๆฟังผมจบ เพื่อนๆก็จะรู้จักจักรวาลซีรีส์ dragonball มากยิ่งขึ้นไปมากกว่านี้แน่นอนนะครับ เริ่มต้นเรามาทำความรู้จักที่มาและที่ไปของลูกแก้วมังกร จากเรื่อง dragonball กันก่อนนะครับ ว่ามันมีที่มาที่ไปเป็นอย่างไร จากคนที่สร้างการ์ตูนเรื่องนี้ อย่างอาจารย์โทริยามะอากิระนะครับ ได้ให้ข้อมูลที่น่าสนใจไว้ว่า dragonball ดร.สลัม เนโกะมาจิน และแจ็คเดอะกาแล็กติกนะครับ ต่างก็อยู่ในจักรวาลเดียวกันในชื่อ Earth Dragon World หรือชื่ออย่างเป็นทางการก็คือ Planet 4032-877 แล้วก็เราก็ได้มาทราบภายหลังนะครับ ว่าจักรวาล dragonball นั้นก็อยู่ในจักรวาลที่ 7 ของเรื่อง dragonball นะ จากทั้งหมด 12 จักรวาล จักรวาลที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยเซนโอ เทพเจ้าผู้อยู่สูงสุดในจักรวาล dragonball และลูกแก้วมังกรนั้นจะมีเพียงในจักรวาลนี้เท่านั้น โดยที่มาของลูกแก้วมังกรนั้น อาจารย์โทริยามะได้ไอเดียมาจากตำนานฮักเคนเดน ที่กล่าวถึงลูกแก้วทั้ง 8 ลูกที่มาพร้อมกับเด็กชายทั้ง 8 คนตามตำนานญี่ปุ่นโบราณนะครับ แต่อาจารย์ท่านก็ตัดเหลือแค่ 7 ลูก แล้วก็เพิ่มการขอพรให้คนที่รวบรวมครบจะสมปรารถนา ก่อนจะผูกเรื่องราวของตำนานไซอิ๋วลงไปจนกลายเป็นเรื่อง dragonball ที่เรารู้จักกันนะครับ หลังจากที่ได้ฟังที่มาที่ไปของต้นกำเนิดลูกแก้วมังกรในชีวิตจริงไปแล้วนะครับ คราวนี้เราก็มาดูเรื่องราวของลูกแก้วมังกรในฉบับการ์ตูนกันบ้างนะครับ ว่าเป็นมาเป็นไปยังไง ซึ่งถ้าจะถามว่าใครเป็นคนสร้างขึ้นมาเป็นคนแรก ก็ต้องย้อนกลับไปที่ลูกแก้วมังกรที่เป็นต้นแบบแรกที่เรียกว่าซูเปอร์ dragonball ก่อนเลยนะครับ ที่ถูกสร้างขึ้นมาจากดราก้อนก็อดซาลามานะครับ สิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเกือบเทียบเท่าเซนโอ พวกเขาคือสิ่งมีชีวิตที่อยู่นอกมิติของการ์ตูนเรื่องนี้นะครับ โดยลูกแก้วมังกรทั้ง 7 ลูก นั้นจะกระจายไปอยู่ในจักรวาลที่ 6 และ 7 แต่ในภายหลังชาวดาวนาเมกนะครับ ที่ชื่อกะตะได้ตัดเศษเสี้ยวของลูกแก้วนะครับทั้ง 7 มาสร้างเป็นลูกแก้วมังกรของตัวเองขึ้นมานะครับ ซึ่งคนที่สามารถสร้าง dragonball ได้นั้นต้องเป็นลูกหลานของกะตะ ได้รับพลังจากดราก้อนก็อดซาลามาเท่านั้นนะครับ ซึ่งเราก็เห็นอยู่หลายคนในซีรีส์เลยนะครับ อย่างเช่นเทพเจ้าสูงสุด หรือว่าจะเป็นเดนเด้ โดยเทพเจ้ามังกรที่มาจาก dragonball นั้นจะขึ้นอยู่กับพลังและเงื่อนไขที่ผู้สร้างลูกแก้วเป็นคนคิดขึ้นมา อย่างขอพรได้2ข้อ ชุบชีวิตได้แค่ทีละคน ชุบชีวิตได้แบบหลายคน อะไรแบบนี้นะครับ และจำนวนลูกแก้วก็ไม่จำเป็นต้องมีถึง7ลูกเสมอไป เพราะบางที่ก็มีแค่2ลูกก็สามารถสร้าง dragonball ได้ ตามแต่พลังของคนสร้างว่าจะมีมากมีน้อยแค่ไหนนะครับ ลูกแก้วทั้ง7ลูกในจักรวาล dragonball เชื่อว่าหลายคนที่เคยอ่าน หรือว่าดูซีรีส์เรื่อง dragonball ก็คงจะทราบว่าลูกแก้วมังกรที่ใช้ขอพรนั้นจริงๆ ไม่ได้มีแค่ชุดเดียวบนโลกนะครับ แต่ยังมีอีกชุดอยู่ที่ดาวนาเมกนะ จนหลายคนแบบคิดไปว่าลูกแก้วมังกรก็คงจะมีเพียง บนโลกแค่นี้อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งถ้ามองตามซีรีส์หลักก็อาจจะใช่ แต่ถ้าจักรวาล dragonball นั้นโอ้โหมีมากเลยนะครับ แถมในหลายๆจักรวาลที่เราพูดมาก็ดันถูกรวมเป็นเนื้อเรื่องเดียวกันด้วยนะครับ อันนี้ก็ยังไม่นับภาคต่ออย่าง Dragon Ball GT หรือว่า Dragon Ball Super นะครับ เมื่อเป็นแบบนั้นเราจึงได้เห็นลูกแก้วมังกรอีกหลายๆแบบออกมา จนถึงตอนนี้ลูกแก้วมังกร มีถึง 7 ชุดแล้วนะครับ และนี่ก็คือลูกแก้วมังกรทั้งหมดในซีรีส์ dragonball ที่เรารวบรวมมานะครับ เริ่มต้นลูกแก้วมังกรชุดแรกที่เป็นที่มาเรื่องราวของการต่อสู้ของเด็กชายมีหางที่ชื่อว่าซุนโกคูนะครับ ที่ต้องออกมาจากป่าเพราะต้องติดตามลูกแก้ว4ดาวที่เป็นตัวแทนของปู่ที่ถูกหญิงสาวปริศนาขอยืมไปใช้ขอพรนะครับ จากข้อมูลจะเรียกลูกแก้วชุดนี้ว่าเอิร์ธดราก้อนบอลตัวลูกแก้วมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 7.5 เซนติเมตร โดยแต่ละลูกจะมีดาวกำกับอยู่ข้างในที่สร้างโดยพระเจ้าที่เป็นลูกหลานของกะตะที่ถูกส่งมายังโลกในอดีต และผู้ใดที่รวบรวมลูกแก้วครบทั้ง7ลูก จะต้องเรียกเทพเจ้ามังกรที่ชื่อเชนรอนออกมา เพื่อขอพรที่ตัวเองต้องการได้1ข้อ แต่ก็มีข้อแม้ในการขอ เช่น ไม่สามารถขอใช้ชุบชีวิตคนที่ตายตามธรรมชาติได้ และจะไม่สามารถชุบชีวิตคนที่ฟื้นจากการขอพรได้ ก็คือตายแล้วชุบชีวิตได้1ครั้ง และครั้งที่2จะไม่สามารถใช้ dragonball ชุบชีวิตได้เป็นครั้งที่2เนื่องจากนี้ก็ยังมีข้อจำกัดอีกมากมายอย่างเปลี่ยนมนุษย์ดัดแปลงให้เป็นมนุษย์ปกติไม่ได้ และไม่สามารถฆ่าคนที่มีพลังมากกว่าตัวเองได้ เช่น ขอให้ฆ่าโงกุล เทพเจ้ามังกรไม่สามารถทำได้เพราะว่าโงกุลมีพลังมากกว่าตนเอง แต่ถึงอย่างนั้นก็มีข้อดีตรงที่สามารถชุบชีวิตแบบเป็นหมู่ได้ ซึ่งพรข้อแรกในซีรีส์นะครับที่ถูกขอก็คือเป็นกางเกงในของผู้หญิงนะ ถูกขอโดยอูรอน ก่อนที่จะถูกเพิ่มพลังโดยเดนเด้นะครับ อัปเกรดให้สามารถขอได้เป็น2ข้อ และต้องรอ1ปีเพื่อจะขอพรได้ใหม่ เพราะตอนนั้นลูกแก้วมังกรจะกลายเป็นหิน และคนสงสัยกันบ้างไหมครับว่าทำไมเมื่อขอพรไปแล้วจะต้องรอ1ปีเพื่อที่จะได้ขอพรใหม่ นั่นก็เพราะว่าลูกแก้วมังกรที่ใช้ไปนั้น จะมีพลังด้านลบติดมาด้วย นั้นจึงเป็นที่มาของ Minus Energy หรือลูกแก้วมังกรด้านลบนะครับ ที่เป็นลูกแก้วอีกหนึ่งชุดที่มีรูปแบบคล้ายกับ Earth Dragon Ball โดยลูกแก้วชุดนี้จะทำหน้าที่ดูดซับความปรารถนาด้านลบของคนที่ขอมาใส่ในลูกแก้ว ที่จะสะสมได้เพียง 100 ปี ลูกแก้วก็จะกลายเป็นสีดำและแตกสลายไป จึงต้องมีการปัดเป่าความชั่วร้ายออกไปจากลูกแก้ว นั่นจึงเป็นคำตอบของคำถามที่ว่า ทำไมต้องใช้เวลา 1 ปีกว่าจะขอพรได้อีก ก็เพราะว่าพระเจ้าต้องใช้เวลาในการปัดเป่าความชั่วร้ายออกไปจากลูกแก้ว ซึ่งเอาจริงๆการปัดเป่าความชั่วร้ายมันใช้เวลามากกว่านั้น แต่พระเจ้าที่สร้างลูกแก้วก็คิดว่าคนที่จะสามารถรวบรวมลูกแก้วมังกรได้ครบ 7 ลูกภายใน 1 ปีนั้นเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยาก และพระเจ้าก็คิดผิดนะครับ เพราะว่ามันมีอุปกรณ์ที่เรียกว่าดราก้อนเรดาร์ที่ใช้ตามหาลูกแก้วมังกรนะ ไม่ว่าลูกแก้วมังกรจะอยู่ที่ไหน แค่เปิดปุ๊บสามารถรู้ได้เลยว่าลูกแก้วอยู่ที่ไหนนะ พอเรามีดราก้อนเรดาร์แล้วใช่ไหมครับ ลูกแก้วมังกรก็จะถูกขอพรรัวๆจนลูกแก้วมังกรก็จะดูดซับความชั่วร้ายเข้าไปเยอะนะครับ จนเจ้าปัดเป่าออกไปไม่หมด และเมื่อโงกุลนะครับได้มาขอพรจากลูกแก้วให้โลกนี้กลับกลายเป็นปกติ เพราะว่าถูกซุปเปอร์ 17 ทำลายในภาค Dragon Ball GT จึงทำให้ลูกแก้วที่สะสมความชั่วร้ายทั้ง 7 ตัวออกมาสร้างความวุ่นวายนั่นเองนะครับ ลูกแก้วมังกรในภาค Dragon Ball GT ยังไม่หมดเท่านี้ ยังมีลูกแก้วมังกรอีกแบบ ที่เป็นที่มาของเรื่องราวในภาคนี้นะครับกับ Black Star Dragon Ball ลูกแก้วมังกรที่มีรูปร่างลักษณะเหมือนกับลูกแก้วมังกรบนโลกทั้งสองแบบก่อนหน้านี้ที่พูดมานะครับ จะต่างกันที่ดาวข้างในของลูกแก้วนั้นจะเป็นสีดำ โดยคนที่สร้างลูกแก้วชุดนี้ขึ้นมา คาดว่าจะเป็นพระเจ้าคนก่อนนะครับ ไม่ก็เป็นชาวดาวนาเมกที่เคยมาบนโลก น่าจะเป็นลูกหลานของกะตะเหมือนกันนะครับ ถ้าไม่ใช่ก็ไม่สามารถสร้าง dragonball ขึ้นมาได้นะ แล้วก็ข้อมูลไม่ได้บอกเอาไว้อย่างชัดเจนนะครับ ว่าใครเป็นคนสร้างหรือว่าอะไร และได้มีการรวบรวมครบทั้ง 7 ลูก และสามารถเรียกอัลติเมทเชินรอนที่เป็นสีแดงออกมาได้นะครับ พร้อมกับความปรารถนาที่ไม่มีขีดจำกัด แต่ความจริงก็มีนะครับ แต่ก็ไม่ได้พูดถึงในเรื่องโดยความสามารถพิเศษของลูกแก้วนี้ มันจะไม่กลายเป็นหินเมื่อเราขอพรเสร็จ แต่ดวงดาวที่ใช้ขอพรจะถูกทำลายภายใน 1 ปี ถ้าเราไม่รวบรวมแล้วก็มาขอพรใหม่นะครับที่แย่ไปกว่านั้นนะครับ ก็คือลูกแก้วทั้ง 7 ลูกนี้ก็จะกระจายไปอยู่ทั่วจักรวาลเลยนะ ไม่ได้อยู่แบบทั่วโลกเหมือนลูกแก้วมังกรบนโลกของเรานะครับ อันนี้ก็คือจะจุแบบกระจายไปทั่วจักรวาลเลย โดยเรื่องราวนี้นะครับจะเป็นช่วงต้นของ Dragon Ball GT ที่ตัวร้ายตัวเก่าอย่างบิลาฟนะครับแอบมาขอพรลูกแก้วมังกรชุดนี้ และตอนที่บิลาฟขอพรนะครับบิลาฟก็ได้เห็นโงกุลแล้วมันก็ได้พูดว่าเฮ้ยนั่นไหมเด็กตอนนั้นนี่จนทำให้อัลติเมทเชนดอนก็คิดว่านั่นคือการขอพรของบิลาฟนะครับจึงทำให้โงกุลนั้นกลายเป็นเด็กต่อมานะครับแค่เห็นชื่อก็รู้เลยนะครับว่าลูกแก้วมังกรชุดนี้ไม่ธรรมดานะครับ เพราะชื่อ Dark Dragon Ball จะเป็นลูกแก้วมังกรสีแดงดาวข้างในสีดำที่ความสามารถพิเศษของลูกแก้วนี้คือการเรียก Dark Shenron ออกมาเพื่อขอพร แต่พรที่ให้นั้นจะยิ่งใหญ่ร้ายแรงและส่งผลยังมิติเวลาอื่นๆอีกด้วย แถมลูกแก้วมังกรชุดนี้ยังกระจัดกระจายไปยังมิติเวลาอื่นๆ เมื่อเราขอเสร็จ ซึ่งคนที่จะรวบรวมลูกแก้วได้ครบต้องเดินทางไปยังช่วงเวลาที่กำหนดถึงจะได้ลูกแก้วมา คนที่สร้าง Dark Dragon Ball ขึ้นมานะครับก็คือเซโนเดนเดนะครับหรือเดนเด้ในโลกที่ชั่วร้ายนะครับที่สร้างลูกแก้วมังกรชุดนี้ขึ้นมาจากความต้องการของกลุ่ม Dark Empire ที่เราจะได้เห็นการเดินทางข้ามเวลาและการต่อสู้ของโงกุลในมิติอื่นที่เราไม่เคยเห็นในซีรีส์ปกติอีกด้วย ใครที่สนใจอยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมนะครับก็ไปหาดูได้ที่ซีรีส์ Dragon Ball Heroes นะครับภาคนี้ก็เป็นอีกภาคหนึ่งที่สนุกไปเลยนะครับแนะนำให้ไปดูกันมาต่อกันที่ลูกแก้วมังกรที่หลายคนคุ้นเคยนะครับก็คือนาเมกไค dragonball ที่เป็นหนึ่งในการต่อสู้ครั้งยิ่งใหญ่ของซีรีส์ dragonball จากข้อมูลบอกว่าขนาดของลูกแก้วมังกรชุดนี้นั้นเทียบเท่ากับลูกบาสเกตบอลที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยผู้เฒ่าสูงสุดคุรุ ที่เป็นหนึ่งในลูกหลานของกาตะจึงสามารถสร้างลูกแก้วมังกรจากเศษของซูเปอร์ดราก้อนบอลได้ โดยการขอพรนั้นต้องใช้ภาษาของดาวนาเมกเท่านั้นในการพูดคุยกับเทพเจ้ามังกรและจะสามารถขอพรอะไรก็ได้2ข้อโดยมีข้อแม้ว่าถ้าจะชุบชีวิตคนที่ตายจะทำได้แค่ทีละคนเท่านั้นจะไม่สามารถชุบแบบเป็นหมู่เหมือน dragonball บนโลกได้นะ แต่สามารถชุบชีวิตคนที่ตายไปแล้วกี่ครั้งก็ได้ก็คือตายไปแล้วชุบมาตายอีกแล้วก็สามารถใช้ dragonball อันนี้ชุบขึ้นมาอีกได้นะแต่แค่ไม่สามารถชุบแบบเป็นหมู่ได้และเมื่อขอพรไปแล้วนะครับก็ต้องรอเวลาอีก130วันตามเวลาของโลกนะครับในการที่จะให้ลูกแก้วกลับมาขอพรหรือว่าใช้งานได้อีกครั้งก็เพราะว่าลูกแก้วลูกนี้นะครับจึงทำให้ดาวนาเมกถูกฆ่าเกือบยกตีนะ <laughs> เกือบหมดดาวกันเลยทีเดียวนะครับจึงต้องเรียกว่า ของนำพาหายนะมากกว่าของนำโชคแล้วนะครับแบบนี้แล้วก็มาถึงต้นฉบับของลูกแก้วมังกรที่แท้จริงนะครับที่เป็นต้นแบบให้ลูกแก้วมังกรทุกลูกในซีรีส์นี้นะครับที่เรียกว่าซุปเปอร์ดราก้อนบอลที่เราอธิบายไปในตอนต้นนะครับว่าลูกแก้วชุดนี้ได้ถูกสร้างขึ้นมาจากดราก้อนก็อดซาลามานะครับกับพลังในการขอพรได้1ข้อแต่จะไม่มีข้อจำกัดใดๆจะขออะไรก็ได้ไม่มีข้อแม้ซึ่งถ้าคุณจะตามหาลูกแก้วชุดนี้คุณต้องเป็นมากกว่าโกคูแต่คุณจะต้องเป็นระดับเทพเจ้าเลยนะที่จะสามารถรวบรวมลูกแก้วมังกรชุดนี้ได้นะเพราะขนาดของลูกแก้วชุดนี้นะครับมีขนาดเท่ากับดวงจันทร์ของโลกแถมลูกแก้วทั้ง7ลูกยังกระจัดกระจายไปยังจักรวาลที่6และ7ที่คนธรรมดาไม่สามารถเดินทางข้ามไปได้และถ้าคุณโชคดีสามารถรวบรวมได้คุณก็ต้องใช้ภาษาเทพ
อารนหัง ปูมีสันโตมีโหสาเก่าริกาดาดอมีโฮมีโฮมีเฮสาตังมีกังสาตาโรหาวมีรังระเกตาตังโรหังการังเมตายาตาสัพเพเกตาเตโรกาเมกาเตกาตาระการังคาตาเบจา อามเตหังจูมิสากุสะกะตะระหบะกะดีโอกามิกาดาตารุกะฮามาตายาริโอซามิกาเตดาตามิโนฮาเจ้ามิกาตาตาระหาระหามิเตยาไรอุสันตาโคมโนหเตเรไรอาเตตาไตโรไฮโรไฮเมตายารังโอซัมปาโคมโนหเตเรรังอาเตตาตังโรหังกะบังตายาตา มีคิดคิรุกาโรหมตาริกาโรหมเตยาตังมเนหังกตาเวราสักตาดีโอกามิกาดาตารุกา
โอ้ย เมื่อไหร่จะจบ
ที่เรียกว่าภาษาดีเวียนในการขอพร โดยตอนขอพรนะครับเราก็จะถูกเทพเจ้ามังกรนั้นกินเข้าไปในร่าง เพื่อเข้าสู่มิติพิเศษที่เราจะพูดคุยกับเทพเจ้ามังกรได้ เพราะว่ามังกรตัวนี้นะครับมีขนาดใหญ่มากกว่า 12 จักรวาลทั้งหมดนะครับ นั่นก็หมายความว่าตัวเราในสายตาเทพเจ้ามังกรนั้นก็คือเล็กมากจนแบบมองไม่เห็นจนต้องกินเราเข้าไปอยู่ในร่างนะ ส่วนคำขอที่ถูกใช้จากลูกแก้วชุดนี้นะครับก็คือการสร้างโลกขึ้นมาในจักรวาลที่ 6 นะครับนอกจากนี้นะครับก็ยังมีการขอพรจากตัวร้ายนะครับให้ตัวเองเป็นอมตะและอีกข้อนะครับก็เป็นการสลับร่างของซามัสแล้วก็โงกุลนะครับในมิติคู่ขนานนะครับจนเป็นเรื่องราวในภาค dragonball ซูเปอร์ส่วนข้อเสียนะครับเมื่อขอพรไปแล้วก็ต้องรอเวลา1ปีกว่าลูกแก้วจะขอพรได้ใหม่นะปิดท้ายกับการหลุดขอบจักรวาลของภาค dragonball ซูเปอร์กันนะครับกับลูกแก้วมังกรชุดที่ 7 ในซีรีส์ที่คราวนี้นะครับจะมาแค่เพียง2ลูกเท่านั้นนะครับกับลูกแก้วมังกรที่เรียกว่าเคเรียวดราก้อนบอลที่ตัวขนาดลูกแก้วนะครับจะเล็กเท่ากับลูกปิงปองซึ่งถูกสร้างโดยลูกหลานของกะตะที่สร้างขึ้นมาจากเศษเสี้ยวของซูเปอร์ดราก้อนบอลซึ่งตามเนื้อเรื่องนะครับมีไม่กี่คนเท่านั้นที่จะรู้ว่ามีลูกแก้วนี้อยู่นะครับ ซึ่งความสามารถของลูกแก้วชุดนี้ก็จะคล้ายๆกับลูกแก้วชุดหลักที่เราได้เห็นนะแต่พลังในการขอพรนั้นจะน้อยกว่าในแบบ7ลูกไหมและมีข้อจำกัดอะไรก็ยังไม่ได้เปิดเผยออกมานะครับโดยเมื่อเรารวบรวมลูกแก้วครบทั้ง2ลูกก็จะเรียกเทพเจ้ามังกรโทรอนโบออกมานะครับออกมาให้พรซึ่งเป็นเรื่องราวล่าสุดที่เกิดขึ้นในมังงะตอนนี้นะครับที่บอกได้เลยว่าจักรวาลนี้เริ่มไปไกลมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับจนเราสงสัยว่าตอนนี้ยังมีลูกหลานของกะตะยังหลงเหลืออยู่อีกไหมนะ และพวกเขาจะสร้างลูกแก้วดราก้อนบอลขึ้นมาอีกหรือเปล่านะก็ต้องติดตามรอดูกันอีกต่อไปนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรวบรวมข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับ ลูกแก้วมังกรทั้ง 7 ชุดที่อยู่ในจักรวาลดราก้อนบอลนะครับหวังว่าคลิปนี้ก็จะทำให้ทุกคนที่เข้ามาฟังได้เข้าใจเรื่องราวในซีรีส์เรื่อง dragonball มากขึ้นนะครับถึงแม้ตอนนี้เรื่องราวของมังงะในภาคซุปเปอร์จะไปไกลมากๆแล้วนะครับจนเรียกได้ว่าคือกู่ไม่กลับ แต่ถ้าเราเปิดใจอ่านดีๆก็จะได้พบกลิ่นอายของความเป็น dragonball อยู่นะครับ